สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องไปไปหยุดหยุด วันนี้เราจะมาหยุดคุยเรื่องของประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ของแม่แล้วเนาะแม่เราก็ มีเพื่อนเยอะแยะมากมายเลย เพื่อนของแม่เราเริ่มจาก เรื่องเพื่อนที่ชื่อมะเร็งก่อน มะเร็งของแม่คือเป็นมะเร็งเต้านมนะคะ มะเร็งเต้านมของแม่ก็โอเคณเวลา <laughs> ณเวลาเนี้ยโอเคแต่ณเวลานั้นถ้าย้อนกลับไปนะปี54นะสุดๆอยู่เหมือนกัน ทีนี้จะเริ่มเล่าแชร์ประสบการณ์แล้วค่ะ ก็คือว่าประมาณแบบคือเมื่อตอนปี54เนาะขอนั่งที่มันสบายๆก่อน เพราะว่าอีนี่แบบต้องขอนั่งที่สบายๆด้วยเลยตอนปี54เนาะ คือณเวลานั้นอะอยู่ๆแม่เกิดคำเต้านมจ้ะคำแบบอาบน้ำแล้วคือแบบลูบๆไล้ๆของตัวเองอะไรเงี้ยพออาบน้ำเสร็จเอ้ยจับจับจับอ้าวเฮ้ยกูมีก้อนว่ะ แล้วในช่วงเวลานั้นอะก็คือจะมีหมออนามัยเนาะถือทางอนามัยก็คือเขาจะมาตรวจเป็นประจำปีอยู่ละของที่บ้านนะ น่าจะประมาณนั้นนะ เขาก็มาจับมาคำอะไรเงี้ยพอจับมาคำเสร็จอ้าวเฮ้ย มีก้อน วันนั้นคือวันแรกเลยที่แบบ มีก้อนจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เฮ้ยจะยังไงดีวะ เราก็โอเคเลย จำได้เลยวันนั้นวันศุกร์เราเป็นคนที่ทำงานประจำด้วยนะเอาจริงๆนะเวลานั้นคือทำงานประจำ มีลูกด้วยลูกก็คือคนโตประมาณ3ขวบคนเล็กก็ประมาณเดือน2เดือนได้ณเวลานั้นก็สุดยอดอยู่เพราะว่าเป็นภาวะหลังคลอดเนาะมันจะเครียดมั่งมันจะคิดมากมันจะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นโหมันเยอะจริงๆนะผู้หญิงที่เป็นภาวะหลังคลอดเนี่ยไม่มีใครแบบ ที่จะไม่เคยผ่านเลยช่วงเวลาแบบนี้ สุดๆอยู่คือผู้ชายนี่คือต้องมาคอย support นะคะจะบอกไปเลย ทีนี้เราก็อ่ะโอเคแม่วันเสาร์เราพาแม่ไปเลยไปคลินิกคลินิกหนึ่งเพราะเรารู้ว่าหมอท่านนี้อยู่ที่คลินิกนั้น เราก็ไปนั่งรอหมอโหจะบอกว่าคลินิกนี่คือแบบนั่งรอหมอคนเนี้ยคือนานมากนานซะจนแบบโอ้ยฉันอะไรเนี่ย สุดๆอยู่เหมือนกันคือเอาจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่แบบใจร้อนอยู่ระดับหนึ่งแต่พอมาถึงเนี่ยณเวลาที่ผ่านมาที่ช่วงเวลาที่มันค่อยๆทำให้เราแบบ เราก็มันก็จะใจเย็นลงเยอะมาก ไม่รู้จะพูดว่ายังไงนะแต่คือณเวลาเนี้ยเราใจเย็นมากเลยกับการที่เรามานั่งรออะไรสักอย่างเนี่ยแต่เวลานั้นเราโห ก็คิดดูไปตั้งแต่เช้าอ่ะกว่าจะได้เจอหมอพบเจอหมอคือแบบเช้าของเรานี่ก็คือประมาณแบบ 8:30 9:00 นะเจอหมอนี่คือประมาณเกือบบ่ายนะ แต่ทีนี้คือเราก็โอเคทีนี้แต่เจอหมอคือได้แค่เจอแค่แป๊บเดียวเองนะแล้วก็กลับอะไรเงี้ยแต่วันนั้นพีคที่สุดคือ คุณหมอ เรียกคุณมันนี่เข้าห้องเราเข้าไปด้วยแหละอีนี่ก็เดินเข้าไปด้วย พอเข้าไปถึงเสร็จหมอก็คำ เจอก้อนค่ะสรุปเจอก้อน หมอก็แนะนำไปทำเมมโปรแกรมนะสะดวกที่โรงพยาบาลไหนโอเคแล้วก็โอเค หมอก็อยู่เหมือนกันที่โรงพยาบาลนี้เราก็ไปขอไปโรงพยาบาลเอกชน แห่งหนึ่ง พอไปถึงเสร็จ อีกวันหนึ่งแล้วข้ามมาก็คือเป็นวันอาทิตย์พอวันอาทิตย์เสร็จเราก็พาแม่เราไป พอแม่ไปตรวจเมมโปรแกรมปุ๊บ มันจะมีใบมาใบหนึ่ง เป็นคล้าย A4 เพื่อที่จะให้เรามานั่งบอก เอามาให้หมอเป็นคนบอกเราเหมือนฟังผลนะ ว่าแม่เราเป็นอะไร โอเคก็ พอมาถึงวันจันทร์หมอเขานัดอีกทีก็คือประมาณวันจันทร์เนาะช่วงเย็นๆ เราก็ไปที่โรงพยาบาลอีกทีหนึ่งณวันนั้นน่ะเราขอเลิกที่ทำงานน่ะเลิกเร็ว ทุกทีมันก็น่าจะเลิกเร็วแหละเพราะเราเคลียร์งานเสร็จหมดแล้ว แต่ก็ไม่รู้ตอนนั้นเขาให้เรารออะไรกัน <laughs> เหมือนจะแบบว่าเฮ้ยต้องให้กลับแบบพร้อมๆกันอะไรเงี้ยตลกมากเหมือนแบบ อะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือน จะเป็นระเบียบเกินใครทำเสร็จก็ออกไปสิกลับไปสิมันก็ต้องมานั่งรออะไรให้แบบ กลับให้หมดก็เนาะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ความคิดของเรานะเราคิดแบบนั้นอะไรเงี้ยเราเคลียร์งานอะไรเสร็จแล้วเราขอกลับมาก่อน ตอนนั้นจำได้เลยว่าไปนั่งรอหมอประมาณ 5:30 แล้วก็คือเอาลูกไปด้วยลูกก็คือไป2คนเลยนะ2คนพี่น้อง ลูกคนเล็กอะยังแบบโหยังนอนหลับคาอกอะคิดดูแล้วกัน แล้วเราก็เอาแฟนเราไปด้วยแล้วก็ไปกัน4คนพ่อแม่ลูกไปถึงที่โรงพยาบาลก็ประมาณ 5:30 เชื่อไหมนั่งรอฟังผลเนี่ย ประมาณเกือบถึง4 ทุ่มอะใจเรานี่แบบโหเกือบ4 ทุ่มอะ3 ทุ่มอะประมาณ3 ทุ่มอะ นั่งรอเข้าไปเถอะโอ้โหแบบรอณเวลาที่เรารอตอนนั้นอะคือแบบโหใจเราก็คิดแล้วแหละว่ามันคงแบบ มันต้องใช่แน่ๆเลยอะไรเงี้ย ว่าพอเวลาเราพอจำได้เลยคุณหมอเรียกเข้าไปลูกเราก็อุ้มอยู่เงี้ยเราก็อุ้มลูกเราไปเงี้ยเข้าไปที่ฟังหมอเนาะ คือพอไปฟังเสร็จ หมอก็บอกใช่มีก้อน เราก็โอ้มีก้อนเหรอวะแต่หมอยังไม่ฟันธงนะว่าคือเนื้อดีหรือเนื้อร้าย โอเคทีนี้คือหมอก็จะให้วิธีหนึ่งคือการที่เจาะ ใช้เข็มเจาะเข้าไป ก็คือจำไม่ได้นะเวลานั้นนะมันแทงที่นมหรือว่าแทงที่ข้างหลังก็ไม่รู้เราก็น่าจะแทงที่นม น่าจะแทงที่นมมากกว่าแล้วทีนี้หมอก็โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจาะนะอะไรเงี้ยวันนั้นฉันลาเลยจ้ะอีกวันหนึ่งฉันลาเลย วันน่าจะเป็นวันอังคารได้ฉันลาเลย พอฉันลาเสร็จฉันก็โอเคมาโฟกัสเรื่องแม่ก่อนคือแม่กูเป็นที่หนึ่งละ ณเวลานั้นนะอ้าวจริงๆนะคือเราไม่รู้คนอื่นเขาคิดยังไงแต่สำหรับเราอะนะเวลานั้นคือแม่เป็นที่หนึ่งละ งานคือที่สองละตอนเนี้ยลูกคือที่สองก่อนงานคือที่สามเพราะว่าถ้าสมมติเราเรียงลำดับไม่ถูกเราก็จะไปไม่ถูกเหมือนกัน ที่เรามาแชร์ประสบการณ์เนี้ยเราก็คืออยากจะให้ทุกคนนะมานั่งมองมุมมองของการแบบ ผ่านของชีวิตของแต่ละคนละคนมานะว่าเป็นยังไงของเราก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่เราที่ทำให้กับคนที่เรารัก เราก็เลยพาแม่เรามาพอมาเจาะเสร็จอะไรเสร็จนะเราจำได้เลยวันนั้นอะเราก็พาแม่ไปทะเลต่อเลยเพื่อไม่ให้แกแบบคิดมากว่าเฮ้ยว่าแกเป็นอะไร คนที่เป็นอะ เขาจะไม่ค่อยคิดอะไรนะแต่ส่วนไอ้คนที่มันดูแลเนี่ยมันคิดเยอะคิดมากคิดซะจนเอาจริงๆนะถ้าสมมุติแบบเราจะบอกแชร์เราจะแชร์กับทุกคนเลยว่า มันไม่มีใครหรอกที่มันจะไม่คิดอะแต่เราต้องมีสติเว้ยขนาดเราสวดมนต์ละ สวดมนต์ก็สวดคือทุกอย่างอะเราก็ทำมาแต่เชื่อไหมเราก็ยังไม่มีสติเลยแต่เราก็ต้องพยายามทำคุมเกมให้มันอยู่ในระบบของเราอะ เราต้องคุมเกมของเราให้ได้ เราก็โอเค พอมันมาถึงวันที่ผลมันออก ผลนี่ก็คือจะประมาณ 5-7 วันนะถึงจะมาฟังผลนะ พอเรามาฟังผลปุ๊บแม่คุณเป็นมะเร็ง โอ้โหมึงเอ้ยฝานี่เปียงมึงเปีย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 งแม่งเลยตรงหัวแล้วนี่แหละเราพูดกูจะทำไงดีวะโหยนั่งร้องไห้เลยบอกเลยตรงแต่เราไม่ให้แม่เรารู้นะ พอนี่เราก็พยายามพอข้ามมาอีกวันหนึ่งมั้งเราพยายามอธิบายให้แม่ฟังเลยเฮ้ยแม่ คือ แม่เป็นอย่างนี้อย่างนี้นะเราก็บอกเขาไปเลยตรงๆแล้วเราก็บอกเอ้ยเดี๋ยวเราจะมีการวิธีการรักษานะว่าเราจะรักษายังไงไงตอนนั้นเรายังคิดอยู่เลยเฮ้ยกูจะต้องไปที่กรุงเทพแน่ๆเลยแบบ ค่าใช้จ่ายอีกนู่นนั่นนี่โหต้องเยอะแน่เลยทีนี้พอมานั่งคุยกับคุณหมอท่านเนี่ยคุณหมอท่านนี้เขาก็แบบเปิดทางให้เราเลยนะว่าให้ไปทางนี้ไปทางนั้นทางนั้น เชื่อไหมถ้าไม่ได้เจอคุณหมออะเราคงแย่นะทุกวันนี้เรายังพบเจอคุณหมอคนนี้อยู่เลยนะหมอคนนี้เขาก็เลยบอกโอเคให้มาผ่าที่โรงพยาบาล แล้วพอผ่าเสร็จก็ให้คีโม4 เข็ม จำได้เลยตอนนั้นอะพอผ่าเสร็จปุ๊บหมอก็เก่งอีกหมอคนผ่ากับหมอที่เป็นรักษาโรคมะเร็งกับคนละคนนะหมอคนผ่าคนนี้คือตอนนี้ก็เกษียณไปละผ่าเก่งมากเลยแล้วคือแผลก็ดีมากคือแม่เราเป็นเบาหวานด้วยเรื่องของเรื่อง มันจะรักษาคือโรคเบาหวานอะยังไงไงแผลก็คือมันจะรักษายากมันก็จะยากอยู่ละ ทีนี้เราก็โอเค พอมาถึงในระบบการรักษาของโรคมะเร็ง มะเร็งของแม่เราคือเป็นมะเร็งเต้านมเนาะคือมันยังโชคดีที่ยังเป็นมะเร็งเต้านม แล้วก็คือเป็นระยะที่2ไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมแม่มึงเป็นมะเร็งอะทำไมมึงบอกว่าโชคดีไม่ใช่คือเราอะได้รับการรักษาที่เร็ว แต่เอาจริงๆนะถ้าสมมติเรารู้แต่แรกอะเราคงได้แก้กินยาไม่ต้องมานั่งผ่าตัดแม่เราคงยังมีนมอยู่ สองข้าง เออ แต่ก็มันก็จริงๆนะ คือคนที่แบบมีนม เคยมีนมสองข้างแล้วไม่มีนมข้างหนึ่งอ่ะเขาก็จะคิดมากอยู่แล้ว เราก็พยายามอธิบายเขาฟังเฮ้ยแม่แบบ คือเราเป็นอย่างนี้นะ แม่อย่าไปคิดอะไรมากเลยอะไรเงี้ย เออ เราอย่าไปอะไรมันเยอะ เราคือปล่อยวางอะเราก็ใช้หลักธรรมะเข้าช่วยเลยณเวลานั้น ทีนี้มาเริ่มให้คีโมค่ะ เข็มแรก เข็มแรกนี่ก็โอ้โหเริ่มหงุดหงิดละ มีอารมณ์ที่แบบ ต่อต้านมากอะไรเงี้ย เออ บางคนก็มีเล็บดำนะ แต่แม่เราเล็บไม่ดำ เออ มีผิวลอกมากแห้งมากอะไรเงี้ย แต่เราให้แม่เราทาผิวตลอด ใช้ครีมทาผิวตลอดอะไรเงี้ย เออ แต่เรา คือแม่เราจะเป็นคนรักสวยรักงามอยู่แล้ว เรื่องนี้นางไม่พลาด เออ ทีนี้เราก็โอเคแม่ พอมาคีโมเข็มที่สองเนี่ย ให้ครั้งที่สองเนี่ย โอ้โห มึงเอ้ย ผมแม่เนี่ยร่วงเป็นกระจุกเลย แม่บอกสระผมมา มึงดูผมกูดิ เอาแบบมือไปแบงเนี่ย มึงดูผมกูติ อีนี่ก็แบบ แต่ยังไงดีวะ อีห่าเอ้ย ก็เลย อ่ะ โอเค แม่ ก็ไปโกนผม พาแม่ไปโกนเลย เออ แต่จริงๆนะ ถ้าตอนนั้นไม่ได้ทำงานนี่ก็คงโกนเพื่อนแม่ละ คือไม่อยากให้แม่คิดมากไง เออ <laughs> มีคอนเทนต์เลย มีคอนเทนต์เลย เออ แต่หน้าไม่สวยไง ก็เลย เออ มันก็คงแบบทำยากอยู่นะ ถ้าโกนหัวนะ เออ นี่ก็เลย เออ โอเค ก็อ่ะ ก็เลย พอให้คีโมเข็มที่สองปุ๊บ แม่ก็เริ่มหงุดหงิดละ เราเองเราก็หงุดหงิดละ คนที่ดูแลก็หงุดหงิดละ เรื่องการกินอีก หมอบอกเฮ้ยอยากกินอะไรกิน แต่ถามว่าแบบเราก็ต้องดูหน่อยเนาะ เพราะแม่เราเป็นเบาหวาน อีกอย่างหนึ่งเพิ่งผ่าตัดมา หนึ่งเลยหมู หมูสำคัญ เออ ไข่ขาวก็สำคัญ เออ เราก็จะให้กินอยู่ประมาณนี้แหละ ก็คือจะไม่ให้กินของแสลงไม่อะไรเลย กลัวแม่คัน เออ เราก็ค่อยๆดูแลกันไป แต่อันนี้คือขอจบ EP นี้ไว้ก่อนดีกว่า EP หน้าคือเดี๋ยวจะต่ออีก มันจะมีเพื่อนแม่อีกเยอะ ไม่ใช่เพื่อนแม่แค่ไม่ใช่แค่น้องมะเร็งจิบๆแค่นั้นนะ อันนี้คือมันแค่ผ่านเข้ามา แต่ยังมีอีก โอเค ไว้เดี๋ยวยังไงขอ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ